ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นริน วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทาง สาม ฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หก เจาะ ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ หกสี่ หกสาม และ หกสอง ชุด สาม ตัว ศูนย์หนึ่งหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ